สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนสร้าง Command Block นะครับ แบบนี้เลย นี่นะครับ แบบนี้นะครับ Command Block นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่นะ เลือกมา อ๋อ หยิบพิมพ์ไปแล้วก็เอาได้เปลี่ยนสีเป็นแบบสามสีเลยนะครับ มาเลยครับ เข้าเรื่องกันดีกว่า ตอนแรกเข้าไปที่เขาให้พิมพ์นะครับ นี่ครับ กดทับ GIVE เว้นวรรค อ๋อ ผิดแล้ว แล้วกดตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็เว้นวรรค COMM นี่นะครับ Command Block อันแรกนะครับ อันที่สาม อันที่สี่ก็ได้นะครับ นี่ครับ พิมพ์ตามข้างบนไปเลยครับ A A นี่นะครับ พิมพ์ตามเขาไปเลย ถัดไป นี่ครับ นี่ครับ ได้มาสองอันเลยครับ แบบนี้ครับ ถ้าคุณไม่เชื่ออีก เดี๋ยวผมทำใหม่ให้ดูเลยนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ จะไม่เสียงรบกวนสักนิดนึงนะครับ ผมได้เปิดโทรทัศน์ไว้นะครับ นี่ครับ <coughs> ได้มาแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ ได้แล้ว เห็นไหมครับ แค่นี้เอง ไม่ยากเลย ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe และอย่าลืมกดติดตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ กดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ด้วยนะครับ ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ